สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้จะมารีวิวยางจาก อาร์ ซี โฟร์ นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของ Dick Cepek นะครับ เป็นยางขนาดสำหรับล้อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ นี้เป็นอันนี้ความสูง หนึ่งร้อย นะครับ กว้าง สามสิบแปดจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นยางที่ค่อนข้างจะมีความกว้างนะครับ แล้วก็เป็นดอกแบบมัดทะเลนนะครับ ดอกแบบนี้ก็สามารถที่จะวิ่งในน้ำได้ในโคลนได้บนหินได้ดีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อยางที่เขียนว่า New เอ็กซ์ สอง แล้วก็ S ยกกำลังสามนะครับ ก็คือมันก็จะมีความเหนียวนะครับ แล้วก็นุ่มนะครับ แล้วก็ความจิกนะครับ ก็คือถ้าเป็น S ยกกำลังสามในของ อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นยางที่ที่เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ เอ็กซ์ สอง แล้วก็ S ยกยกกำลังสามนะครับ ก็ในถุงนี่ก็จะมีสติกเกอร์ของ Dick Cepek มาให้ด้วยนะครับ เป็นยางที่มีอยู่จริงนะครับใน Dick Cepek นะครับ แล้วเขาก็ขอลิขสิทธิ์มาแล้วก็เอามาทำเป็นยางรถสเกลนะครับ ตัวลักษณะดอกยางเนี่ยบนบนด้านบนดอกยางเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีตัวเป็นร่องร่องร่องทุกอันเลยเพื่อที่เพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะนะครับ ด้านบนนะครับนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยด้านแก้มยางเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Dick Cepek นะครับ แล้วก็ Fun Country นะครับสำหรับดอกยางดอกข้างๆเนี่ยก็มีมันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเป็นแก้มแบบเรียบๆนะ ก็จะมีแบบเป็นดอกขึ้นมาเล็กๆนะฮะก็เอาไว้จิกได้นะครับ ด้านข้างๆนะครับ แล้วก็ลักษณะความห่างของดอกยางเนี่ยแต่ละดอกเนี่ยก็ห่างกันประมาณสักเกือบครึ่งเซนนะครับ น่าจะเกือบห้ามิลนะ แล้วก็มีลักษณะดอกยางเนี่ยหลายรูปแบบนะครับ คือมันจะมีแบบว่ามีแบบขีดอย่างนี้บ้าง มีตรงบ้างเนี่ย เพราะว่าในพื้นที่หรือว่าในในพื้นผิวการยึดเกาะมันก็จะมีมีแบบหลากหลายนะครับ แล้วก็สร้างดอกยางให้มีความต่างกันอยู่บนผิวยางอันเดียวกันนะครับ ก็ถือว่า อันนี้ก็เป็นยางใหม่ล่าสุดนะครับใหม่ล่าสุดของตัว อาร์ ซี โฟร์ นะครับ รหัสก็คือ Z T ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง ครับ Dick Cepek Fun Country ครับ หนึ่งจุดเก้า สเกลครับทายนะครับ สำหรับท่านที่ ชอบยางหน้าใหญ่เนี่ยแต่ว่าไม่ต้องสูงมากเนี่ยก็ใช้อันนี้ได้นะครับยางหน้าที่มีความกว้างเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะ ทรงตัวรถเนี่ยมันจะทรงตัวได้ดีนะเพราะว่ามีพื้นผิวในการยึดเกาะเยอะนะครับ สี่เส้นนี้ก็สบายๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็ด้วยความที่ยางไม่ไม่สูงด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้จุดสูงศูนย์ถ่วงต่ำด้วยแล้วก็ความกว้างด้วยก็ทำสามารถที่จะ ไปได้ได้ในทุกทุกที่ได้ ด้วยความ ไม่ยากนะเพราะว่ายางมันกว้างนะครับ ก็สำหรับท่านที่ ชอบนะก็จัดได้นะครับสำหรับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามห้าช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้งห้าช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ เวลาเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยก็เข้าไปดูข้อมูลที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับผมก็แปลจากในเว็บของ ตัว อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยบ้างบูมบ้างอะไรบ้างต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแปลเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อที่ท่านก็จะได้อ่านได้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบสินค้าชิ้นไหนเนี่ยก็ inbox มาในเพจ Facebook ได้นะครับชื่อ เพจเราก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับหรือว่า ไลน์มาใน ไลน์ ไอ ดี I ไลน์ ก็ ไอ ดี เอช ดี Alien นะครับหรือตอนท้ายมีขึ้นให้นะครับหรือว่าโทรศัพท์มานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับผมเอครับสวัสดีครับ